ตั้งใจครับ ถ้ามันไม่สวย มันก็ปล่อยออกสื่อสังคมไม่ได้ นะครับเราก็รับผิดชอบร่วมกันหน่วยงานราชรัฐ นะครับไหนๆก็จัดที่นะชิบหายไม่ว่าครับอย่าขายหน้าก็พอ งานนี้บุญบ้านเฮา นะครับ ขาดทุนก็สร้างมัน ว่าแต่มวล นิสัยพนักงานชวนนะครับจัดให้มันมวลอย่างเดียว อ่ะ ฟังทั้งคุณ ไฟเลี้ยวพร้อมหรือยังไฟเลี้ยว สวัสดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินได้หอดตี 2ยังกินข้าว เพลงมาครับ สังเกตรอยต่อจากเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงที่หนึ่งเนี่ยสุดยอดแล้วครับ perfect มากเลย พอจบเพลงที่หนึ่งไปเพลงที่สองเนี่ย ให้ดู VIP แถวหน้านะครับเป็นหลัก ให้ดู VIP สองแถวนี้เป็นหลักไว้ก่อน
พี่น้องเอ๋ย
นะครับ
พ.ศ. 2538 รัตนวาปีตั้ง แปลงทางให้เที่ยวไต
มือเดขึ้นไปมันอ่อนมันเหรอ
บุญพลาสุขให้พี่น้องได้อยู่
มันเล่เล่ไปซื้อบ่
กัน ก่อนสิเป็นเมืองบ้านดินแดนแสนอุดม สมกับคำลำลือทั่วไทยไกลกรุง
โอ้สวยครับสวยสวยเลย
บ้านหนองแก้วตั้งเน่ายังแต่ก่อน บอกลูกหลานไว้ให้ฮู้ทั่วกัน ไผมาถึงแล้วนั่นโชคดีมีเงินทอง หมายสมปองสิ่งใด มาดแม่นแสนล้าน ให้หุ่งเฮืองเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
สักใครมาบรรจุเลือดรัตนวาปี ดูแกว่งแขนนะครับดูแกว่งแขนให้มันพร้อมกัน แรกๆอาจจะไม่พร้อมนะครับจังหวะอย่าให้เกินจังหวะสาม
รัตนวาปีธานีศรีเมืองใหม่ ใต้โพนพิสัยไกลไปจังหวัดหนองคายพากันมาไล่ไล่ตามสายเฝ้าไปต่อมาพบวัฒนธรรมคู่บ้านสืบสานงานประเพณีเมษาสับปะรดช่างหวานเมษาสับปะรดช่างหวานประเพณีคู่บ้านแข่งเรือพายผู้คนก็มากมายอ่อนสลายรัตนวาปี ที่นี้งดงามเหลือใจ ใครไป แล้วตามแล้วให้บุญพอกราบหลวงพ่อแล้วแม่นเป็นจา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 นเป็นตำนานคู่บ้านขอพรกันจังค่อยไป หัวใจกราบนาคนาคอสร้างใหญ่โตที่บ้านพรแพง ยามพระทางโป่งแมง เลี้ยวเบิ่งแยงฝั่งลาวพุ่นติรัตนวาปีก็มีดีเหมือนกันกราบรอยพระบาทนาองค์ดำรงเอกลักษณ์มากมีบุญเดือนสามฉลองทุกที่ประวัติดีๆศึกษาระบาด
เฮ็ดงานสองมือ
นอกดินแดนธรรมะ
บ่มีลูกน้ำเขาจ้าลูก
ด้วยผู้ป่าเสียรุน บุญจะช่วยค้ำจุนแสงธรรมทวีเพิ่มพูนอบอุ่นกายใจทุกวันพาอนุอยู่ทองทอมือขึ้นชื่อตำบลนาทับไทยธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรผลไม้หลายอย่างครบครันชิมสับปะรดตำหวานพรแพงน้องไผ่น้องทอน
มา
ซื้อของฝากของตอน
อันบ่บอกก็บ่มาทายละ
ล่องแพม่วนกัน ละครออนซอนปลาน้ำโขงยามแรงพัดลมแสนเพลิดเพลินใจ น้ำโขงคดโค้งยาวไกล น้ำโขงคดโค้งยาวไกล สบายถูกใจที่ได้มารัตนวาปีนี้สู่การศึกษาวิจัยชาวนายางพาราลอย
โอ้สวยครับชุดแรกสวยมากเลย
พัฒนาเกษตรชีว
อ่อนซ้อนแห้ง
ศูนย์ทดลองพืชพันธุ์นำพาเบงการตลาดทอนกล
อยากจ้าง
หน้ามนต์สนไม่เจ้าคนดี
ออกอยากจ้างไปล่ำที่บึงกาฬเด้เนี่ยลงทุนอะไรมาได้เนี่ย
สินค้าเลิศอยู่มากมี สินค้าเลิศอยู่มากมี
คนละร้อยคือกันบ่
นี้ให้ทันเวลาน้ำเปท่าม่วงตามชุมนุมไทยพวนละวา
สิเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่ไหม
ยามแท้ยามว่า พูดยามแท้ยามว่าพูดภาษาไทยลาวพวนพวน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
15 ค่ำเดือน 11ออกพรรษาผู้คนมาจุดเทียนพร้อมกัน
อ่ะยิ้มหน่อย
ไหลละไฟหัวใจชุ่มฉ่ำไหลละไฟหัวใจชุ่มฉ่ำมี
เดี๋ยวจะได้ 10,000 แล้วดิจิตอลวอลเล็ตยิ้มหน่อย
จุดบั้งไฟนาคา ไฟลอยโด่งแสงชมพูขึ้นฟ้าเปิดกล้องลูกที่สองตามมา35ถึง100อ้อยชมปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ลือชื่อดูบ่เบื่อคอยมืดไล่ได้สุขสมฉลองใหญ่หลั่งไหลมาชมคนนิยมรัตนวาปี
สวยครับ โอ้ เปิดไฟแจ้งกว่านี้เลยว่าเนี่ยอยากเบิ่งความสวยเนี่ย บินให้มันคือหงส์บินให้มันคือหงส์ ครับผบ.บินให้มันคือหงส์เนี่ย เอาขอดูอะไรต่อ ให้ดูแถวสองข้างหน้านะครับ
นิ้วพนมบังคมสิบนิ้วพนมบังคมลูกขอกราบก้มหลวงพ่อพระไสยพี่น้องประชาชาวไทย
เอา รับได้รับได้ครับ
พี่น้องประชาชาวไทยอยู่เหนือกลางใต้ร่วมแรงใจพระศาสนามาเที่ยวหนองคาย
โอเครับได้
ไล่ลายพี่น้องฟังสายต่างมาสักโต พบพ่อสังฆาธรรมสะพานใหม่ศาสนาวัดบุญชัยของเขา ปรารถนาสมใจ สมใจเจ้า ขอกราบบังคมก้มเกล้าขอกราบบังคมก้มเกล้าเป็นตำนานเล่าพระศาสนา
โอ้
จะเรื่องกับสามธิดา
สวยครับสวยรับได้เลยผ่านเลย ไปต่อ
รัตนสารพระประจำขอมังสามองค์ สามธิดาทรงฐานะไว้ ในตำนานพระสุรที่ใหญ่พระสุขใดเป็นองค์ที่สององค์สุดทองพ่อพระใสสิงต่อองค์นี้แล้วก็ประจำคำพูดให้ท่านทั้งหลาย มากราบไหว้ สะพานมิตรภาพไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวหาดทรายสีขาวหาดจอมมณีกราบพ่ออนุสาวรีย์กราบพ่ออนุสาวรีย์พระธาตุกลางน้ำนี้ก็รัก ศาลาแก้วอยู่พระธาตุวังบัวคนต่างเขาเล่าขึ้นชื่อคนต่างเขาเล่าขึ้นชื่อบนล่ำลือว่าแซ่บนักหนาสวนหลวงพักผ่อนกายา สวนหลวงพักผ่อนกายามองแก่ดีลาที่อ่างน้ำบังไฟลาเลือดหมูอยู่ที่เบาไร พญานาคเพิ่งแล้วบ่มีแนวใดจึงไปเที่ยวต่อไปเข้าหน้าอยู่พ่อ
โอ้ จังสี่นะแม่
พ่อพ่อพ่อที่รอ ให้ท่านฟัง
โอ้
คนที่ใส่ว่าดีมีของดีจนไปเที่ยวกินข้าวเหนียวถูกใจประจำ
สมพ่อหัวหน้าสมบูรณ์
ประจำประจำประจำสำคัญ
เราอยากมาอยู่รัตนาแม้สามรอบสี่รอบ
ไปเที่ยวไปกราบหลวงพ่อองค์ตื้อไปกราบหลวงพ่อองค์ตื้อชาวบ้านนับถือศรัทธาเหลือแสนกราบพระ
สวยครับสวยสวยนะครับ
ทั่วแดน กราบพระที่ทั่วแดนสีเชียงใหม่เมืองแม่น้ำตกที่ผากราบพระบูชาวัดหินผาเต เป็นสายบุญ ลูกสร้างให้ไปว่างยังบ่เมื่อยก่อนสิเมื่อต้องไป
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไป มาทะเลมีเบ็ดเสร็จครบหมดทุกสิ่งขอบคุณจริงๆทุกคนเด้อ ทุกคน เด้อ
งามบ่งามยิ้มจังเดียว คราวนี้พอเพลงจบเราจะทำยังไง